อัปเดตหอยวันที่แปด นี่วันนี้เป็นวันที่แปดนะผมสำหรับการฟักไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้วันที่แปดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกระมัง ที่สามนะผม ที่มี เอาหอยเอาไข่หอยมาฟักที่กระมังนี้นะผม ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเหลือไข่หอย อยู่ประมาณ ถ้ารวมๆแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณเจ็ด เจ็ดลังนะผม ถ้ารวมๆเลยก็เจ็ดลังอะครับ ที่ยังไม่ฟักเป็นตัวนะผมกำลังจะฟักเป็นตัว ซึ่งนี่ครับใบนี้ลังนี้กำลังจะฟักแล้วครับ กำลังจะฟักบางส่วนแล้วนะผม แล้วก็ หลายๆใบนี่ใบนี้ก็กำลังจะเริ่มมีการฟักแล้ว นี่ฮะ อันนี้ก็ทำท่าว่าจะเริ่มฟักนะผมขาวๆแล้วครับออกสีขาวแล้ว ก็จะเหลือประมาณนี้นะผมจากที่ซื้อมา ฟักนะผมหนึ่งร้อยบาท อ่า ก็ เหลือประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวของ ลูกหอยที่ฟักออกมาแล้วนะผมในแต่กระมังว่าตอนนี้มีจำนวนเยอะมากน้อยขนาดไหนนะผมเดี๋ยวมาดูอันแรกเลยอันที่เรากำลังฟักอยู่นะผม นี่นะผมเห็นไหมฮะที่ลอยอยู่เป็นเม็ด ลักษณะสีน้ำตาลเนี่ยฮะ อันนี้คือ เนี่ยฮะซูมให้เห็นชัดๆเลย อ่าโฟกัสหรือเปล่าไม่รู้ครับซูมเข้ามาแล้วอันนี้คือลูกหอยทั้งนั้นเลยนะครับลูกหอยลูกหอยตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย นี่ นี่นะครับ อ่านี่ นี่นะครับ อันนี้ผมใส่ ใบเขาเรียกอะไรใบมะละกอลงไปด้วยไม่รู้เขากินได้หรือเปล่านะครับหรือ มีผลกับลูกหอยหรือเปล่านะครับจะทำลูกหอยตายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมลองใส่เข้าไปแล้วนะครับ กินได้หรือเปล่าถ้ากินไม่ได้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ให้เขาเกาะ เกาะอยู่นะครับผมก็ ส่วนมากก็จะเห็นนี่นะครับ เท่าที่เห็นนะผมมีบางส่วนที่เขากินใบของผักบุ้งได้แล้วนะผมบางส่วน อันนี้เป็นกระมังสุดท้ายนะผมกระมังที่สามที่มีการนำไข่หอยมาวางไว้ให้เขาฟักนะผม อ่า นี่นะครับ นี่ฮะ จะเห็นว่าเยอะมากนะผมขนาดนี้แยกเป็นสามกระมังแล้วนะผม ก็แต่ละกระมังก็มีจำนวนที่เยอะมากๆนะผมเยอะมากๆอ่านี่ ที่เห็นรอยเป็นสีน้ำตาลนี่คือเม็ดๆนี่คือลูกหอยทั้งนั้นเลยนะครับลูกหอยที่ฟักมาเป็นตัวแล้วนะผม นี่นะฮะ อ่ะนี่นะครับอันนี้กระมังที่หนึ่งนะผมเดี๋ยวเรามาดูกระมังที่สองนะครับ อ่ะนี่เป็นกระมังที่สองนะครับที่เอา ถาดของไข่หอยมาวางไว้เมื่อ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 อัปเดตของเมื่อคืนนะผมวันที่เจ็ด อ่าอันนี้วันที่แปดผมได้ย้าย ถาดของไข่หอยไปไว้กระมังที่สามแล้วเพราะว่ากระมังที่สองเนี่ย ค่อนข้างลูกหอยจะออกมาเยอะแล้วนะครับผมดูนะนี่คือลูกหอยทั้งนั้นเลยนะครับที่เกาะอยู่ตาม ใบของมะละกอนะผมนั่นก็คือลูกหอยนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ นี่คือลูกหอยอะไรไม่ทราบครับ แต่เขาเหมือนจะกินหอย กินหอยเชอรี่นะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาออกไปไว้ที่อื่นนะฮะ เนี่ยครับไม่รู้ว่าเป็นหอยอะไรนะผม มากับมา มากับพืชที่เอามาจากคลองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม นะครับ แต่ไม่น่าใช่หอยเชอรี่ครับ อ่า หอยคันหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วย โอเค นี่นะครับผมก็อันนี้เป็นกระมังที่สอง หลังจากเราย้ายถาดของไข่หอยออกไปแล้วนะผมก็จะเห็นว่า ตัวของลูกหอยที่ฟักออกมาเนี่ยเยอะมากนะผมในกระมังที่สองอ่ะ นี่ครับที่เพิ่งฟักออกมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนนะผมนี่เยอะมากเลย นะผม เห็นไหมครับเป็นเป็นตัวหอยทั้งหมดเลยนะครับที่เกาะอยู่ตามใบตามสาหร่ายนะผมตามขอบของกระบะ กระมังนะผมนี่ฮะตามดอกจอกนะผม เต็มเลยครับอันนี้เป็นกระมังที่สองนะครับผม ก็หลักๆนี่ดูคล้ายๆว่าจะถึง เกือบพันนะผมเป็นพันเป็นพันตัวนะฮะ ดูแล้วน่าจะถึงนะฮะ สามกระมังเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาดูอีกกระมังนึงครับเป็นกระมังแรกสุดที่เราใช้ในการ ฟักไข่หอยนะผมนี่ครับเป็นกระมังแรกสุดนะผมที่เราใช้อ่าก็ดูนะครับอันนี้จะเยอะมากนะผมลูกหอยในนี้เยอะมากนะผม อย่างที่บอกว่าเดี๋ยว วันหยุดจะทำการย้าย ย้ายย้ายไข่หอยทั้งหมดนะครับไปลงอยู่ใน ในกระชังใหญ่นะผมกระชังอนุบาลใหญ่เลยเพื่อให้เขามีพื้นที่นะไม่แออัดนะผม ก็จะทำระบบน้ำวนให้เขานะผม อ่ะก็ดูกระมังนี้ครับจะเห็นว่าหอยนะครับมีลักษณะตัวโตนะผมในกระมังนี้เพราะว่าเป็นกระมังกระมังแรกสุดวันแรกเลยนะครับที่เพาะที่ฟักแล้วเขาเขาฟักตัวออกมาดูนะครับบางส่วนจะมีลักษณะตัวใหญ่แล้วนะผมเห็นไหม นี่ครับตัวใหญ่แล้วนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงใบมะละกอเนี่ยนะครับ ใหญ่แล้วนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับที่ผมบอกว่าใบของ ผักบุ้งที่เอาลงเมื่อวานนี้ครับ เขาเริ่มกินแล้วนะครับบางส่วนที่มีรอยขาดขาดไปนั่นคือเขากินแล้วนะครับผมเขากินใบ ใบของ ผักบุ้งไปนะผม ซึ่งวันนี้ผมได้เก็บ ใบมะละกอมาวางมาใส่ไว้ให้นะผมไม่รู้ว่าเขากินได้หรือเปล่านะผมแข็งเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ นะผมแต่เอาลองเอาเข้ามาวางไว้ให้นะเผื่อเขากินแล้วก็เผื่อเขาเอาไว้เป็นที่เกาะนะผม อ่ะนี่เป็นกระมังแรกนะผมดูนะครับจำนวนของ ของหอยลูกหอยที่ฟักออกมานะค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากๆอันนี้ขนาดที่ยังฟักไม่หมดนะผม อ่าก็จากคลิปแรกนะผมที่ลงไปตอนที่เราซื้อมาตอนที่รีวิวนะผมมี เพื่อนๆท่านหนึ่งครับ บอกว่าหนึ่งร้อยบาทได้น้อยมากนะผมแต่ผมสำหรับผมผมไม่รู้ว่าน้อยหรือมากเพราะว่าเพิ่งเคยสั่งซื้อครั้งแรกไม่รู้ว่าหนึ่งร้อยบาทต้องได้เท่าไหร่นะผมแต่เท่าที่ฟักออกมา ดูแล้วก็เยอะมากๆนะผมจำนวนของหอยนะผมเยอะมาก เท่าที่เห็นจำนวนของหอยนี่เยอะมากนะผม นี่ โอเคนะครับวันนี้ก็ จะ รีวิว อัปเดตให้เห็นกันนะผม นี่ครับพัฒนาการของหอยตั้งแต่วันแรกนะดูกระกระบะกระมังนี้นะผมอันนี้คือ ตั้งแต่ฟักวันแรกนะผมก็ลักษณะตัวก็จะประมาณนี้ครับแปดวันนะผมอันนี้คือหอยแปดวันนะผมในการฟัก อ่านี่ครับตรงตรงใบนะจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามีตัว ตัวขนาดเริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้วนะผม นี่มีหลายไซส์นะผมในในกระบะนี้เพราะว่า คือกระบะที่กระมังที่ใช้ฟักตั้งแต่วันแรกนะผมนี่ อ่า นี่นะครับผม ลำตัวเขาก็จะรู้สึกว่ามีลำตัวใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็บางส่วนเนี่ยเกาะอยู่ตามกิ่งก้านของ อ่าของผักบุ้งนะผมนี่ นี่กระมังนี้ค่อนข้างแออัดนะผมเดี๋ยวต้องรีบ ย้ายลง ในกระชังใหญ่นะผมเพราะว่าเขาแออัดมากกลัวน้ำจะเสียแล้วก็ทำให้น้ำเน่านะผม อ่าแล้วก็เขาก็จะ อ่าน้ำจะจะไม่ดีนะผมแล้วก็เขาก็จะ ตายได้นะผม อ่า นี่ก็เป็นการอัปเดตวันที่แปดให้ดูนะผมว่าพัฒนาการของ ลูกหอยเชอรี่ที่ฟักออกมาแล้วเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ใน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 ระยะเวลาแปดวันนะผมถ้าดูจากตัวนี้คืออ่านี่เห็นได้ชัดเจนนะผมลักษณะตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว อ่านี่นะผม แปดวันนะผมไม่ได้ให้หัวอาหารอะไรนอกจากพืชน้ำนะผมสาหร่ายแล้วก็ดอกจอกนะผมแล้วก็เพิ่งเอาตัว ผักบุ้งแล้วก็ใบของมะละกอเข้ามาให้นะผม นี่ จากที่มีก็กระมังเดียวนะครับแยกเป็นสามกระมังแล้วก็ไข่ก็ยังยังเหลืออยู่อีกประมาณนึงเลยนะครับผมยังฟักไม่หมด อ่านี่นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออัปเดต พัฒนาการของลูกไข่หอยอ่าลูกหอยเชอรี่สีทองไว้เพียงเท่านี้นะผม อ่าสำหรับใครที่ ดูคลิปแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ในการเพาะในการทำฟักไข่หอยแล้วหรือ หรือคิดว่าอยากทดลองเลี้ยงบ้างจะเอาคลิปนี้เป็นตัวอย่างหรือคลิปก่อนหน้านี้เป็นตัวอย่างผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์หรือกดอ่าแล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัปเดต คลิปแบบนี้การเจริญเติบโตการพัฒนาการแล้วก็เรื่องของอาหารการเลี้ยงอย่างเงี้ย เรื่อยๆนะผมอ่า โอเคนะครับอันนี้เป็นอัปเดตวันที่แปดนะครับผมโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เลยนะครับผมสำหรับช่องหลงทั่วไทยครับขอบคุณครับ